ไทยต่อเรือรบเองช่วงสงครามโลก นอกจากเรือรบที่กองทัพเรือไทยได้จัดหาโดยการสั่งต่อขึ้นในต่างประเทศ โดยเฉพาะภายใต้พระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือพุทธศักราช 2478 ราชนาวีไทยก็มีศักยภาพในการต่อเรือรบขึ้นใช้เองในช่วงสงครามโลกด้วย เรือรบที่ไทยต่อขึ้นได้เองช่วงสงครามโลกนั้นประกอบไปด้วย เรือยามฝั่ง 9 10 11 และ 12 เป็นเรือประเภทเรือยนต์ตอร์ปิโด Coastal Motor Boat ต่อขึ้นในพุทธศักราช 2481 โดยกรมอู่ทหารเรือ คุณลักษณะเป็นเรือไม้ ระวางขับน้ำประมาณ 10 ตัน เครื่องยนต์ทอร์นิคอฟ Y-12 จำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 12 สูบ ความเร็วสูงสุด 40 นอต ติดอาวุธปืนกล 8 มิลลิเมตร 2 กระบอก ตอร์ปิโดขนาด 18 นิ้ว 2 ท่อ และลูกระเบิดลึก เรือตรวจฝั่ง 1 2 3 4 5 และ 6 เป็นเรือประเภทเรือตรวจฝั่ง Motor Patrol Boat ต่อขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2484 ถึง 2488 โดยบริษัทสุพรรณและบริษัทกลางนาวาจำกัด คุณลักษณะเป็นเรือไม้ระวางขับน้ำ 16 ตัน เครื่องยนต์ดีเซล เกรย์มารีน 2 เครื่อง ความเร็วสูงสุด 12.5 นอต ติดอาวุธปืนกลแมสเซน 20 มิลลิเมตร 1 กระบอก นอกจากเรือรบแล้ว ยังมีเรือตรวจการประมง เช่น เรือหลวงเทียวอุทก เรือหลวงสารสิน เรือหลวงตะเวนวารี เป็นเรือช่วยรบซึ่งต่อขึ้นเองภายในประเทศเช่นเดียวกัน